โอเค มาอยู่กัน part สองแล้ว
สามศูนย์ห้า
อิอิเอะ
ห้าแปดเจ็ดเจ็ดกุ้มใจ
เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนิดนึง
เฒ่าแล้วสุขภาพก็บ่แข็งแรงคือเก่า
ไม่นิดอะมาก
สิเฮ็ดอีหยังก็ลำบาก
ใส่ด้วยกัน โอเคแค่นี้ก็ได้ละ
บ่เคยสิสมัครประกันดอกไผเขาสิฮับเรารับแน่นอนครับ
ฮะเอามาดูใหม่เลยหนึ่งสองสาม
เพราะเราเข้าใจว่าอายุมากขึ้น ก็เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา
หนึ่งสอง
เราจึงไม่ตรวจ
ไม่ได้นะ
ไม่ถามเรื่องสุขภาพ
กลิ่นไม่ไม่ไม่หอมเลย
อายุเท่านี้แล้ว
กลิ่นเหม็นเหม็น
ยังทำงานอยู่เลย มีเงินแค่พ่อจ่ายไปวันวันๆคงไม่เหลือพ่อจ่ายค่าเบี้ยประกันหรอก
ตอนนี้พาร์ทสองนะ
ไม่ต้องกังวลครับ ค่าเบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ 6 บาท จ่ายเท่าเดิมทุกปีสมัครเถอะครับ 02 305 5877
เป็นไง
ลูกเขาอะภาระเยอะ
ดูไม่มีเสียง
ถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมา ห่วงว่าจะไปเพิ่มภาระให้เขานะสิ
ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าวันนั้นมาถึงลูกหลานจะได้รับฟรีสูงสุดถึง 200,000 บาท
ดูเสียงกินดินะ ฟังนะ หนึ่งสอง
call center ของเราคุยกันสบายๆ พร้อมตอบทุกข้อสงสัย ลองโทรดูครับ 02 305 5877 อาวุโส
ดูเสียง
โอเค ประกันชีวิตที่เข้าใจความรู้สึกของผู้สูงวัยอย่างแท้จริง
อะไรเนี่ย
สมัครได้เลยไม่ต้องตรวจไม่ต้องตอบ
ติดไอ้เป็นไงเมื่อกี้ได้มีเสียงหนูชอบตอนที่มันมีเสียง
เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ 6 บาทหรือเลือกรับความคุ้มครองสูงสุดถึง
ดูนะ
200,000
ได้ยินกันหรือเปล่า
ผู้หญิงค่าเบี้ยถูกกว่าผู้ชายเฉลี่ยถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราจะวางตรงไหน
02 305 5877 ทำเถอะครับ
ตรงไหน กล้อง ตรงไหน ดูหน่อย
เพื่อคนที่คุณรัก AIA เข้าใจชีวิตเข้าใจ
เอาเลย
มีส่วนประกอบที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้ก็แล้วกันตรงนี้
สองขวดยี่สิบ
นี่ไม่สวยเลยแต่แต่
สองขวดยี่สิบไอวี่สองขวดยี่สิบ
มันมีเงา
ไอวี่
ไหนไหนเงา
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คอลเกตกล่องม่วงใหม่
เนี่ย
ทำไมต้องมีสารปรับสภาพความเป็นกรดที่เกิดจากน้ำตาลด้วยอะครับ
เพราะน้ำตาลมีส่วนทำให้ฟันผุ
ดู ดูดูดู
อาหารส่วนมากมีน้ำตาลทั้งนั้น ซึ่งอาจ
ดู ชืดยืดช่วยยืดให้หน่อย กล้องนี่ จับจับด้วยจับด้วยจับด้วยจึกจึกจึกไว้หน่อย
ช่วยปกป้องผู้ใหญ่อย่างพวกเรา ใหม่คอลเกตคูลมิ้นท์พร้อมสาร
ยืดมากเลยเอามา มา เร็วเร็วดีวิ่งมา เออ
ดีแท็
ยาวมากนะแล้วสุดท้ายมันก็ขาด
สมาร์ทโฟน 4G จาก d t แทวันนี้ ลดสูงสุดถึง 20,000 บาท ถึง 30 เมษายน
เลยชอบนะ สลัมจุดนี้ทำด้วย
นี่ นี่พี่
โอเคนะอัน อันแรกก็จะมี อันแรกก็จะมี เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังนะ ก็ผู้ผมสีจันทร์ของเราก็เป็นแบบนี้นะ โอเคนะผมสีจันทร์อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ก็เฉดหัวพวกแกออกไป บ้านหลังนี้
ผงหอมสี จะเป็นฟ้าสีนี้นะ
ก็เอาสิ
ต่อไปก็เป็นสีนะ เราใช้สีส้มนะ
ฉันก็จะได้บอก
ต่อไปกากเพชรนะเราไม่ได้ใช้เราก็เลยไม่บอกว่า ต่อไปชามผสมหนึ่งอันนะ ไม่ต้องใช้น้ำด้วยชาม
ฉันไม่ได้ขู่
หนึ่งอัน
พูดจริง
แล้วก็ช้อนหนึ่งอันกองเก็บหนึ่งอัน <laughs> นี่นะเรามีหนึ่งอันไว้ใส่ขนมนะ แต่ว่าขนมหมดแล้ว ก็เลยไว้ใส่อันนี้
ชายคนรักจะต้องถูกจับเข้า
ลงทุกวันทุกวันไม่เห็นแถมบ้างเลย
โอเคนะ เมื่อกี้เราตัดไป รู้กันหรือยังถ้าไม่รู้เดี๋ยว เราพิมพ์ด้านล่างไว้นะ
ไม่รู้ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ไปตลาดไปในวังดงเฉย
โอ้มันยังบ่นอยู่เลยบอกว่าหลงของไม่ดูอะยืนอยู่ด้วยกันกับลูกน้องแท้ๆครับผักมันครับผักเละเลยนะ
อืมจะทักทับไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวแทบเดียว
อุ้ย
เออ
ไอโอ้มันบ่นอยู่เดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้เจอกันจะด่าให้ดูมันบอก
ลูกน้องอะเทครับ
ก็เราดูอยู่
ดูยังไงไม่ลงจากรถจะเถียงเถียงยังอีกลูกตีคงแตกเลย
ก็เราดูอยู่ ก็บอกว่าเราดูอยู่
ดีเลย
ดูเลยดู
เออ
เออ
ก็เธอ
เฮ้ย
เออขอโทษครับผมนะ
รูปร่างหน้ามวยปั้มทั้งคู่เลยอะ หน้าเลยส้มกันเลย รุ่นไหนดีวะเนี่ย
ดีต่อยพุงแตกค่ะจะได้ผอมพี่มินจะได้อ้วน
ไฟเวท เนี่ย
ๆ
โอเคนี่นี่นะเมื่อกี้ไม่มีอะไรมากก็แกะออก
นายบอกว่ามันดีที่สุดงั้นเหรอ ก็นายบอกว่ามันดีที่สุด มันทำให้นายมีความสุข ขอมีความสุขบ้างไม่ได้เหรอ
โทรศัพท์แม่ล่ะ โทรศัพท์แม่ไหน
ไปรู้อะ
นี่ไงไม่ยอมให้แม่มึง
ทำไง
อะไรกินเหล้าอ่ะ
เล่าอะไรยาเสพติดเดี๋ยวมันจุดแช็คชิคชิค
นี่ไงยาหมา
ไม่เห็นนายต้องเป็นแบบนี้
เยี่ยมมาโอเคนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยามากินแล้วดียังไง
ชุบ
เฮ้ยขอดูดเว้ย
ก็มาก็บอกมาชอบดีใช่ปะล่ะ
บาย